สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราพามาลองเกม PC ใหม่กับเกม KAMiBAKO Mythology of Cube กันต่อนะครับ คลิปที่แล้วเราลองไว้หน่อยหนึ่งนะ รู้สึกว่ายังไม่ค่อยแบบเต็มอิ่ม เดี๋ยวมาลองกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะเป็นเกมแนว RPG นะครับ ผสมผสานกับแนว Puzzle แล้วก็มีแนวการสร้างเมืองด้วยนะครับ คือหลายๆอย่างปนอยู่ในเกมเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็มีเป็น demo นะ สามารถดาวน์โหลดมาลองได้ใน พี ซี Steam นะครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ โอเค ไป ลุย นี่เล่นต่อจาก save คราวที่แล้ว
それじゃあ出発。
จำได้ว่าโดนโจรตบไว้เกือบตาย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปส่ง report นะครับ report ของ quest เนอะ quest ที่เราทำไว้ล่าสุดนะครับ ก็คือล่าเจ้าหนอนใช่ไหมว่าแต่ตอนนี้มืดแล้ว ต้องค่อยๆเดิน ตัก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 กลับเมือง อันนี้อะไร เครื่องหมายอะไรคืออะไร เอาเจอโจร เวรกรรม <laughs> เจอโจรดักปล้นระหว่างทางโอ้ยแล้วโจรมันโหดด้วยดิ
行きましょう。
เอาไงดี
Mythology Cube.
โจรเลเวลสิบห้าเอ้ยเลเวลห้านะครับ
Restorer action.
どれにしようか。
โอเค เอ่อ ใช้ skill โจมตีของอาร์คเหรอ แล้วก็ใช้มีนาร์ heal ตัวเองใช่ป่ะ ได้หรือเปล่าไม่รู้ โจมเป็นธาตุไฟ ต้องใช้ skill น้ำ เรายังไม่มี skill น้ำเลย สู้ไปก่อน
いつでも行けます。僕が行きます。
Battle action.
โอเค เปิด skill ไปก่อน ใส่ตัวไหนดีอะ ตัวนี้ดูท่าจะเก่งอะ เอานี่ก่อนแล้วกันเก็บมัน
大地の力をここに。
Titan Blade ล่วงไปแล้วหนึ่งโอ้โหแย่แล้ว มีนาร์โดนไป เกือบแย่
Action complete.
ต้องใช้ skill heal แล้วแหละ
Mythology Cube.
ใช้คิ้วก่อน คิ้วน้ำเงิน
Restorer action.
どれにしようか。
โอเค ใช้คิ้วน้ำเงิน จะได้ใช้ skill ของมีนาร์ได้
準備万端です。
Battle action.
行きますよ。
ใช้ skill heal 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 ตัวเองก่อน
大丈夫ですか？
มีนาร์จะล่วงแล้ว เกมนี้นะครับ ตัวละครหลักของเราเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นคนที่คอย buff พลังให้กับเหล่านักผจญภัยนะครับ ซึ่งตอนต้นเนี่ยจะมีอาร์คกับมีนาร์เนอะ
Action complete.
มันยังไม่ตายอีกเหรอ
Mythology Cube.
โจรมันโหดจัง
Restorer action.
โอเค
どれにしようか。
ฮิวอีกสักทีแล้วกันมีนาร์
準備万端です。
行きますよ。
Battle action.
ฮิวฮิวฮิวให้อาร์คก่อน เจอโจรทีไรนี่เป็นเรื่องใหญ่
大丈夫ですか？
monster ยังไม่โหดเท่าโจรนะ
ありがとうございます。
อาริกาโตก็ได้มัด โอ้ยโดนมันโจมตีก่อนโอ้ยโดนอีกแล้ว เอาตีไม่โดนด้วย ถ้าอย่างนั้น โอ้ยแย่แล้วติดพิษนะ
Action complete.
น่าจะต้องใช้ skill ในการโจมตีแล้วแหละ
Mythology Cube.
อาร์ค
Restore action.
どれにしようか。
ใช้ skill อาร์คดีกว่า
いつでも行けます。僕が行きます。
Battle action.
โอเค จัดการโจรตัวหนึ่งก่อน ตัวนี้ละกันมันหลบเก่งเหลือเกิน
大地の力をここに。
Titan Blade ร่วงไปอีกหนึ่ง โอ้ยแย่แล้วมีนัดร่วงไปแล้วนะครับ
Action complete.
น่าจะต้องใช้ skill ต่อเลยอะ
Mythology Cube.
เอ้ยหรือว่าไหวอยู่ อาจจะไหวนะ
Restore action.
どれにしようか。
อืม หรือจะใช้ยาดี คงไม่ตายหรอกนะ ระดับอาร์ค ให้อาร์คลุยไป
Battle action.
เฮ้ย เดี๋ยวมาเรียกเพื่อนเหรอ
Action complete.
มาจากไหนอีก <laughs> ซะอย่างนั้นโหโจมันมีแบบความสามารถเยอะ มากนะเนี่ย
Mythology Cube.
เติมพลังคิ้วมาต่อ
Restore action.
สงสัยต้องสั่งเพิ่มพลังแล้ว
どれにしようか。
いつでも行けます。
อาร์ค
僕が行きます。
Battle action.
ทาไม้ตาย Titan Blade
大地の力をここに。
ผมว่าเราไม่ควรจะออกสำรวจกลางคืนเนี่ย คือถ้าเจอโจรแบบนี้
僕たちの勝利です。
レベルアップしてね。
หนักมาก โอเค level up นะครับ ได้ mana boost
また一歩強くなりました。
อาร์คที่เป็น Knight ก็ level up แล้ว
成長しました。
มีนัทก็ฟื้นมาแล้ว โชคดีที่แบบตายแล้วมันไม่นั่นนะ โอ้ ได้ของแพงด้วย Expensive Necklace นะครับ แล้วก็ Silken Wheel เหมือนเป็นผ้าอะไรสักอย่าง เราเราเรารีบกลับเมืองดีกว่า เดี๋ยวนะ เมืองนี่อยู่ตรงไหน ข้างบนนี้ใช่ไหม มาเดินกลางคืนนี่ไม่ดีเลย มีโจรด้วยแหละ ไอ้ที่เป็นเครื่องหมายอะไรๆนี่คือ โอ้โห นี่ไง ไม่ ไม่ วิ่งหนี วิ่งหนีโจรก็ได้ด้วยล่ะ โอเค กลับไปพักที่เมืองก่อนนะครับ โอ้ย กลับมาถึงเมืองแล้ว อยากจะเข้าร้านค้า เดี๋ยวนะ อันนี้ทอล์ก
やあ、何か飲んでくかい？
โอ้ เฮ้ย มันมี quest ที่แบบอยู่ตามเมืองด้วยนะ เนี่ย โอ้ เก็บดอกไม้นะครับ ไปหาเขาของกิ้งก่า แล้วก็จัดการ Leaf Worm สามตัว นี่เราได้รางวัลด้วยนะ เฮ้ยเจ๋ง คิดแล้วเชียวมันต้องมีระบบแบบนี้ โอ้ ตรงนี้มีแบบดื่มเครื่องดื่มแล้วกินอาหารก็ buff พลังนะครับ โอ้แจ๋ว
お役に立ててよかったよ。
เดี๋ยวเดี๋ยวมีร้านอะไรอื่นในเมืองอีกไหม
また来てくれ。
นี่ร้านขนมปัง ขนมปังนี่มันใช้เป็นพลังงานในการต่อสู้ เอ้ย การเดินทาง
いらっしゃいませ。
ไปดูดิ โอ้นี่ไง
ふわふわのパンどうです
ซื้อซื้อ ซื้อซื้อ ซื้อสิบอันเลยเอายี่สิบไปเลยแล้วกันเอาซื้อได้ทีละสิบเองอะ โอเคนี่แหละสิบอัน
ありがとう。また来てくれたら嬉しいな。
เออมีขนมปังแล้วแต่อยู่ในเมืองนี้เราไม่ต้องกินอาหารนะครับ
こんばんは。
แล้วตรงนี้ร้านอะไรโอ้ร้านเหล้าเหมือนกัน เหมือนกันไหม
やあ、何か飲んでくかい？
quest เหมือนกันเลยน่าจะเป็นสาขาเดียวกัน
お役に立ててよかったよ。
แล้วมีร้านอื่นในเมืองอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ
また来てくれ。
อืมทางด้านล่างมีร้านอาวุธเอ้ยเราซื้ออาวุธเพิ่มได้ป่ะ
こんばんは。
อันนี้คือร้านอะไร God God Date Nap In อ๋อ ลงเตรียมสำหรับนอนพักเงี้ยเหรอ
あらあら、
อาดาอาดา
今なら部屋が空いて大変だと思うけど。
<laughs> รู้สึกว่าจะมีคนชอบแบบเสียงพากย์แนวนี้เยอะนะพี่สาวอารารา
どうした？装備の不調か？
นี่ร้านอาวุธนี่ครับซื้ออุปกรณ์นี่ไง โอ้ อุปกรณ์แพงนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน
また来てくれ。
เราต้องดู อุปกรณ์ของทีมเราก่อน กดดูยังไง เมนู อันนี้ไม่ใช่ กดดูยังไงวะ อันนี้เป็น quest ไม่เห็นมีบอกเลย ว่าเราจะกดดูเกี่ยวกับทีมของเรายังไงนะ
こんばんは。こんばんは。
เออนั่นสิ โอ้นี่ไง อันนี้คืออะไรโอ้เป็นเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างนะครับในเซนโทเรียม หรือว่าเมนูมันยังไม่ขึ้นมาเออน่าจะเป็นเพราะว่าเรายังทำ quest ไม่เสร็จ โอเค ไป ใครที่ชอบแนวนี้นี่น่าจะชอบผมชอบนะแนวแบบแนวผจญภัยแบบเนี้ย เดี๋ยวรอดูเกมออกว่าราคาแรงสักแค่ไหนถ้าไม่แรงมากก็น่าจะซื้อมาเล่นเหมือนเดิม ไปส่ง quest ให้เรียบร้อยก่อน
到着。
おお。
มาส่ง quest กับฟาวิโอนะครับ นี่ skip ได้เนื้อเรื่อง ผ่าน quest แล้วได้เงินมาอีก หมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ item นิดหน่อย จริงๆมันน่าจะมีแบบ ตีอาวุธได้ด้วยใช่ไหม โอ้เราได้นอนพักในโรงแรมฟรีด้วยนะครับ
おはよう。頑張ろう。
เอ๊ะมี quest ใหม่มาอีกแล้วไปที่รูปปั้นเทพธิดานะครับมันจะมีเรื่อง มีงานให้เราทำอีกแล้ว ตึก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  นี่ โอ้ ตรงนี้เราสามารถเลือกที่จะ
それじゃ
ไปที่แชมเบอร์ได้ โอ้ มันเป็นจุดวาร์ป นี่ไง อันนี้คือฐานเรา เข้าใจแล้ว นี่ไง จัดทีมตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ ก็ว่าอยู่เมื่อกี้มันไม่มีแบบเมนูเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เลย อันนี้คืออะไร นี่ไงอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ โอ้ย เสียงเพลงนี่แบบสุดยอด ชอบชอบ แล้วก็อันนี้อะไรฮะเนี่ย อ๋อ เป็น quest ที่เรามีอยู่ โอเค แล้วก็ห้องสีแดงๆนี่คืออะไร โชเรม เดี๋ยวนะ ต้องเดิน ต้องเดินไปให้ถึงจุดของมันด้วย โอ้ มีรายละเอียดของ monster ที่เราได้สู้ด้วยนะครับ นี่ ไดวูฟ ไดวูฟ drop ไอ้นี่ drop ขนนะครับ มาตอนกลางคืน เอ้ย อย่างนี้แสดงว่าฟาร์มของได้ แล้วก็โจรนะ พวกโจรนี่ drop ทองกับเหมือนเครื่องประดับ สร้อยคอราคาแพง หนอน หนอน drop ไข่ แล้วก็ไอตัว green slime นะครับ drop เจลาติน เอ้ย มันต้องมีแบบเอาไปทำของแน่นอนแบบเนี้ย มันมีข้อมูลการ drop เออ เดี๋ยวนะ เดินติดลากไม้มา โอเค หลุดออกมาได้แล้ว ยังสงสัยเรื่องโหมดตรงนี้อยู่ ว่าเราน่าจะทำอะไรกับตัวละครได้ใช่ไหมนี่ไง ใส่อุปกรณ์นะครับ นี่มีดาบหนึ่งดาว อาร์ค แล้วก็มี class skill สามารถปลดล็อกได้ด้วยตอนเลเวลห้า มีประวัติของแต่ละตัวด้วย มีนาร์ล่ะโอ้มีนาร์ใส่คาถาหนึ่งดาวอยู่ เปลี่ยนได้ไหม ไม่ได้ มันมีแค่นี้ <laughs> โอเค ใส่ของหนึ่งดาวอยู่ ไปดูประตูตรงกลางดีกว่า มันไปไหนเนี่ย อ๋อ เป็นบัลลังก์ของเทพธิดาเรานี่เอง นึกว่ามีอะไร โอ้
お疲れ様。
มารายงาน quest เรียบร้อยนะครับ ได้ของรางวัลแล้ว ต่อไปเป็น quest ที่เราต้องไปจัดการกับ Abyss Monster สิบเก้า ตัวเลยนะ เออ มันจะอยู่แถวแถวโซฟิลเหรอ แล้วรางวัลที่จะได้คือ Celestial Memory นะครับ โอเค รับ quest มาเรียบร้อย กลับไปที่เมือง ตึ๊ก เฮ้ย เดี๋ยวนะ จุดวาร์ปจากเทพธิดานี่มันวาร์ปไปเมืองต่างๆได้เลยด้วยนะ
どこに行く？
โอ้ สุดยอด เฮ้ย เจ๋ง โอเค กลับมาที่เซนโทเรียมก่อน คือเราต้องค่อยๆปลดล็อกเมืองแต่ละเมืองไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ดูแล้ว สเกลเกมน่าจะใหญ่มาก เพราะว่าเนี่ยแค่เมืองแรกอะก็มันแล้ว monster อย่างโหด
到着。
ผมรู้สึกว่าตัวละคร
そうですね。
อาร์คกับมีนาตอนนี้ เพื่อนของเราอ่ะมันมันดูบางมากเลย นะเราควรที่จะ ไปหาอุปกรณ์ให้เขาเพิ่มเดี๋ยวก่อนตรงนี้อะไรเนี่ย ไปที่ โรงเตี๊ยมนะครับรอยจูบของเทพธิดา แล้วก็รออาร์คกับมีนัทมาแต่ว่าตอนนี้อาร์คกับมีนัทไม่อยู่ใช่ไหม เอาไปหาก่อนก็ได้ โรงเตี๊ยมอยู่ตรงนี้นี่
おはようございます。おはようございます。修復者様。
เข้าโรงเตี๊ยมไปเลย
そうですね。
うーん。
อืม
お疲れ様。
quest เรียบร้อยนะครับตรงนี้ ไม่ได้ เงินนะแต่ว่าได้ Heavenly Dust นะครับ แล้วก็ quest ต่อไปข้ามแม่น้ำ มุ่งหน้าไปทางตอนเหนือไปที่ โนตันเหรอ
頑張ろう。
โอเคเราจะได้ออกผจญภัยกันอีกแล้วสินะ
おはようございます。修復者様。
แต่ก่อนจะออกเดินทางนะขอไปซื้ออุปกรณ์นิดหนึ่งนะครับเราเป็นนักผจญภัยเราต้องแบบมีอุปกรณ์ที่ดีเพื่อความปลอดภัย
どうした？装備の不調か？
ของชีวิตและทรัพย์สิน เอ้ยดาบ Steel Sword นี่ใครใส่ได้บ้างอ่ะมันมีบอกไหม ตรงไหน เป็น element น้ำเหรอ งั้นแสดงว่าตัวน้ำเราไม่มีตอนนี้น่าจะใส่ไม่ได้ นี่นี่นี่มันกดไอ้นี่ดูได้ Can equip นี่ไงอ๋ออาร์คใส่ได้เว้ย ท่าทางจะดีกว่าดาบกระจอกนั่นนะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกห้านะครับ โอ้แล้วเปลี่ยนมาหน้าเป็นมาหน้าน้ำด้วยฮะ แล้วนี้คาถา Oak Staff ไม่แน่ใจเรื่องอาวุธ อืมเอาไว้ก่อนดีกว่า <laughs> ไม่แน่ใจหรือหรือจะลองซื้อดูซื้อดูก็ได้อย่าไปกลัว แล้วก็ดูพวกชุดเกราะนะครับอันนี้ใครใส่ได้บ้างอาร์คและมีนาร์ททั้งคู่เลยอันนี้สองอัน เอาซื้อได้อย่างละอันเอง โอ้เกมนี้มันเคี่ยวแล้วเนี่ยร้านขายของคือซื้อได้ทีละหนึ่ง โอเค
また来てくれ。
ว่าแต่ <laughs> เราจะใส่ของยังไงก่อนตอนนี้ มันเหมือนไม่มีให้ใส่ตรงนี้เหรอเราต้องกลับไปที่ตรงนู้นเหรอ จริงดิ แล้วนี่คืออะไร
何でしょうか。
มีเครื่องหมายตกใจนะครับสีน้ำเงิน มันคืออีหยังหว่า คุยดูดิ
えっと。
うーん。
เหมือนจะเป็น quest ลับต่างๆหรือเปล่า quest รองเรียกว่า quest รองดีกว่า นี่ไม่รู้ละรับไปแล้ว
それでは。
<laughs> รับไปแล้วโอ้นี่ไงไปจัดการ Abyss Worm นะครับ แล้วก็จะได้ Copper Ore พร้อมเงิน ห้าพัน แจ๋วดิ แล้ว quest นี้ตรงนี้ล่ะ มี quest อีกเปล่า สวัสดีครับ
何でしょうか。
คือปกตินักผจญภัยนี่แบบมันจะต้องมีแบบโรงเตี๊ยมให้แบบรับ quest เนอะแต่นี่กลายเป็นเราต้องมารับ
おはよう。
quest ตามเมืองเองนะ
修復者さん。
<laughs> ตามบ้านต่างๆแต่ว่าเจ๋งดีอย่างนี้แบบ หลายเมืองยิ่งแบบสนุก เอ๊ะ พูดถึง Dark Knight ด้วย มันดูหน่อยดิ quest อะไร
それでは。
วันนี้ต้องไปที่นอตันนะครับ Dark Knight Statue รูปปั้นของอัศวินดำ โอเค โอ้ยได้ของแล้วไม่รู้ Tear of Night <laughs> เดี๋ยว มันต้องกดดู map เอาแบบนี้ใช่ไหม ถึงจะเห็น โอ้โห ไม่เห็น quest ด้วย ประเด็นคือไม่เห็น quest ด้วย เราต้องเดินเองด้วยนะ มีอีกไหมล่ะ รับทีเดียวจะได้ทำงานให้หมด จบๆไป เอ้ย นี่ไง น้องคนนี้ น้องสาว
そんな。
มีปัญหาอะไรให้พี่ช่วย อ้าว ต้องคุยอีกรอบเหรอ ยังคุยไม่ได้อะข้างนอกมี monster ด้วย <laughs> เฮ้ย ตรงนี้เหมือนเป็นวงเหล้าองุ่นเลยอะ แจ๋วดี ดูแล้วเราน่าจะต้อง
おはようございます、修復者様。
เอามืดแล้ว <laughs> เผลอแป๊บเดียวมืดแล้วนะ ตรงนี้แหละมี quest อีกแล้วนะครับ ทำอะไร
それでは。
เหมือนจะเป็น Abyss Worm อีกแล้ว โห ต้องไปเล่นเล่นไอ้หนอนนั่นอีกแล้ว โอเคเช้าแล้วด้วย
おはようございます、修復者様。
ไม่แน่ใจว่าเรื่องการใส่อุปกรณ์น่ะ เราจะใส่ที่ไหนได้นะ
それじゃあ出発。
นอกจากกลับไปที่ ที่บ้านของเรานะครับ มันต้องมาใส่ที่นี่หรือเปล่าเหอะประเด็น เนี่ย ใช่ป่ะ เหมือนมันต้องมาใส่ที่นี่เลย ไม่แน่ใจว่ามันจะมีแบบจุดที่ จุดที่ใส่ตรงอื่นหรือเปล่านะ เข็มขัด เข็มขัดเพิ่มเด็บ อันนี้เพิ่มเด็บอีก อ่ะ เพิ่มเด็บไปก่อน เพราะว่าที่หน้าหลักมันไม่มี
どこに行く？
คำสั่งที่แบบจัดทีมนะครับ เออ มันจะต้องแบบอย่างนี้แน่เลย เพราะไม่งั้นมันก็ดูไม่สมจริงใช่ป่ะ ประมาณว่าออกเดินทางทีนึงมีเข็มขัดไปเปลี่ยน จะพกไปสิบเส้นก็ไม่ใช่ เออ
おはようございます。修復者様。
ไป ออกนอกเมืองกันต่อ เปิดป่าดิ แป๊บ เปิดแมป โอ้ย ไอ้นักดาบตรงนี้ยังอยู่อีกเหรอ แกอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ยนักดาบอีกแล้ว ไม่ค่อยอยากสู้ด้วยเลย เฮ้ย นี่นี่นี่ไม่หนอน เอาหนอนหาย โตที่หนอนนี่แบบอยากเจอ เอ้ยนี่อะไร ปีศาจมารด เจอ monster ในป่านะครับ เป็นแก๊งมดนั่นเองนะ
私たちが相手です。
มดดำซะด้วย Black Ant
Mythology Cube.
Restore action.
มา
どれにしようか。
Restorer Action โอ้ รู้สึกเหมือนว่าถ้าเกิดกดคิวอันนี้ทีหนึ่งมันจะได้สองตัวพร้อมกันเลยเหรอ
いつでも行けます。
โอ้ มันคิดสี่สิบเลยดิ
Battle action.
僕が行きます。
มันคิดสี่สิบเลยดิ โอเค จัดการมดตัวไหนก่อนดี มดตัวน้อยตัวนิด มดมีฤทธิ์น่าดู
行くよ、敵を飲み込め。
โอ้ ท่าเปลี่ยนตามอาวุธด้วย
はあ。
นี่ ฟาดเข้าไป
Action complete.
โหแต่ว่าเอาเล่นท่าเดียวกันไม่ดีแน่เลย
Mythology Cube.
ไม่ดี มันเปลือง
Restore action.
どれにしようか。
อืม ปล่อยให้สู้เองไปก่อน
Battle action.
Black Ant เรียกเพื่อนมาอีกแล้ว เกลียด monster ที่มันแบบเรียกเพื่อนได้ชะมัดเลย
Action complete.
โอ้ เหมือนเรา จะพลาดแล้ว
Mythology Cube.
เราต้องกลับไปเอาอาวุธเดิมกลับมาใช้ ไม่งั้นคิ้วมันใช้ไม่ได้เนี่ย
Restore action.
どれにしようか。
เปลืองเกรดมากเลย
Battle action.
เฮ้ย มันเรียกเพื่อนมาอีกแล้วอ่ะ โอ้ยอย่างนี้เราฆ่ามันเท่าไหร่ก็ไม่ตายดิ
Action complete. Mythology Cube.
คิวเพิ่มมาแต่ว่า
Restore action.
ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เลย
どれにしようか。
ฮิวก่อนแล้วกัน
行きます
Battle
มีนัท
よ。
action.
ฮิวตัวเองก่อน โอ้เรื่องการจัดอาวุธนี่ก็ถือว่าสำคัญนะ เพราะเนี่ยถ้าเกิดอาวุธตีมันไม่เข้าอ่ะ แล้วมันจะไปเป็นใช้คิวสีเดียวกันอีกออก skill ก็ยากนะครับ
Action complete.
อืม ขาดทุนเลยเนี่ย
Mythology Cube. Restore action.
どれにしようか。
อีกรอบนึง
Battle action.
น่าจะจัดการได้แล้ว ไอ้เจ้ามดดำ โอ้โห มันตีทีละร้อยเก้าโอ้เราตีมันไม่โดนด้วย
Action complete.
อะไรกันนี่ อาร์คเราแย่แล้ว
Mythology Cube.
ยังไม่ทันได้ไปไหนเลย ออกมาเดินทางนิดนึง
Restore action.
เผลอๆจะต้องกลับไปที่
どれにしようか。
กลับไปที่เมืองแล้วนะครับ
Battle action.
โอ้ยมดกัด
よっ。
โอ้แค่สู้มดนี่ก็ลำบากแล้วเนี่ยชีวิต <laughs> อย่าว่าแต่สู้พวกโจรหรือนักดาบอะไรเลย
僕たちの勝利です。
โอ้เหมือนได้แซปมานะครับยางไม้ใช่ไหม เลือดลดหวบเลยอ่ะ เออขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตกลับเมืองแป๊บ โอ้มดเพียบเลยด้วย กลัวแล้วจ้า แค่มดยังขนาดนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะจริงๆเราสามารถกดอ่านอนเต็นท์ได้ใช่ป่ะ ที่เวลาเราอยู่ตามเมืองนะครับเอากินอาหารกินไปแล้วห้า จำไม่ได้ว่ากดนอนเต็นท์นี่ยังไง ลืมไปแล้ว ไม่เป็นไร กลับมาที่โรงเตี๊ยมก่อนละกัน
こんにちは、修復者様。
กลับไปเปลี่ยนอาวุธก่อน โอ้โห ผิดพลาดอย่างร้ายแรง ไม่ไหวเลย
それじゃあ出発。
แรกๆนี่เราควรจะแบบค่อยๆกลิ่น ค่อยๆฝึกฝน เก็บเลเวลแถวเมืองไปก่อน เพราะว่าศัตรูค่อนข้างโหดนะครับ เมื่อกี้ซื้ออาวุธมานี่แบบ ไม่ได้เรื่องเลย มันไม่เข้ากับ ทีมไง เออ ต้องกลับไปใช้อาวุธเดิมไปก่อน
どこに行く？
วาร์ปกลับมาที่เดิม <laughs> กลับมาที่เดิม บาดเจ็บขนาดนี้ ควรจะต้องนอนพักนะครับ
こんにちは、修復者様。
คนนี้จีวะเลย
あらあら、
อาราอารา
今なら部屋が空いてますよ。
นอนพักก่อนจ่ายหนึ่งร้อยเหรียญทองนะครับ เช้าวันใหม่ เลือดเต็ม ว่าแต่เราขายพวกไอเทมที่เราได้จาก
よう、修復者さん。
มอนสเตอร์มาได้ไหม
どうした？装備の不調か？
นี่ไง ถ้าจะขายได้นะครับ โอ้ นี่ไง ของที่เราได้มา โอ้ ทองนี่แพงนี่ ไอที่ได้จากโจรน่ะ แต่ไอสร้อยคอนี่ไม่เห็นแพงเลย แล้วก็ไอ้มดนี่ drop ของถูกมาก โอ้
また来てくれ。
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
よう、修復者さん。
เออมันน่าจะมีอะไรอีกเยอะนะเกมนี้
こんばんは、修復者様。
นะครับ ไป ออกไปเดินเล่นยามค่ำคืนอีกแล้ว <laughs> ชอบจริงๆ โอ้ยยา โจรนี่นะ มาดิ ปี๊ดเลยมันปี๊ดด้วย เป็นแก๊งโจรโหดๆอีกแล้ว
私たちが相手です。
Mythology Cube. Restorer action.
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราไปหาเพื่อนตาม quest ก่อนเนี่ย
どれにしようか。
มันจะดูง่ายกว่าใช่ไหม
いつでも行けます。
ง่ายกว่ามาฟาร์ม
僕が行きます。
Battle action.
โดยที่ยังมีคนอยู่แค่นี้นะ จัดการไอ้โจรตัวนี้ก่อน มาเรียกเพื่อนได้เราจำได้
大地の力をここに。
นี่ไททันเบลด โอ้โหโดนฟาดมาเจ็ดสิบห้า แปดสิบสาม
はい。
เออ เอาดี เอาดี
Action complete.
อีกทีนึง
Mythology Cube. Restorer action.
ใช้ skill อีกรอบนึงแล้วกัน
どれにしようか。
いつでも行けます。
จัดการโจร
Battle
僕が行きます。
ตัวกลาง
action.
นี่ไททันเบลด
大地の力をここに。
โอ้ยโดนฟาดอีกแล้ว โอเคจัดการโจรได้แล้วนะครับ
新たな 力を身につけました。
level up แล้ว ได้ skill ใหม่มาด้วย
この力で
อ๋อมันจะเป็น passive skill โอเค
皆さんをお守りします。
ว้าของก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ เปลืองข้าวอ่ะ ไปดีกว่า รู้สึกเหมือนว่าเราจะต้องไป ข้ามแม่น้ำไปทางตอนเหนือนะครับ อืม อยู่ทางขวานู้นเหรอ อ๋อ นี่ไง ออกมือทางขวาได้ไหมอ่ะ
よ、修復者さん。
เหมือนจะไม่มีปะทางออกทางขวา ตรงนี้ล่ะ ไปไหน เอาเจอภูเขา เดี๋ยว ออกเมืองแบบนี้เลยเหรอ ไต่ภูเขาออกเมืองก็เจ๋งว่ะ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ เออ ถือว่าได้ โอ้ภูเขาอีกแล้ว อุ้ย มี monster ไอ้กิ้งก่านี่ด้วย อยากสู้อ่ะ มันอยากลอง เอามันหายไปแล้ว เอาภูเขาอีกแล้วอ่ะ โอเค เราต้องเดินทางข้ามภูเขา บุกป่าฝ่าดง ภูเขาเต็มไปหมดเลย เวลาอยู่ตรงภูเขานี่เดินช้านะ อ๋อ จริงๆมันจะมีบอกอยู่ด้วยนะว่าโซนไหนเป็นโซนไหนนะครับทำไมเราไม่มาเดินทางเนี้ย <laughs> ทางปกติมีไม่เดิน ไอ้นี่ไปเดินบนเขา เวรกรรมแล้วเจอภูเขาแบบตันด้วย ข้ามไม่ได้ แย่แล้ว สุดท้ายเราน่าจะต้องกลับไปทางเดิมนะ เจอภูเขาที่ไม่สามารถปีนได้นะครับ มันเป็นภูเขาแบบสูงไง เดี๋ยวอาหารหมดอีกนะเนี่ย ซวยเลย โอ้แย่แล้ว กลับทางเดิมเถอะเพื่อนๆ <laughs> ชีวิต เนี่ยความห้าว เดี๋ยวนะ เหมือนจะมี monster อีกแล้ว ไหนๆก็มาแล้ว เจอกิ้งก่า ตบกิ้งก่าก็ยังดีวะ สองตัว
行きましょう。
เลเวลไม่เท่าไหร่ ตัวนี้น่าจะฟาร์มเลเวลได้ดีนะ
Mythology Cube. Restore action.
どれにしようか。
เอ๊ะเหมือนพอเราไม่สู้สักพักหนึ่งนะครับ พลังมันเพิ่มกลับมาเองปะ
いつでも行けます。
Battle action.
僕が行きます。大地の力をここに。
ไททันเบลดไปก่อน โอ้ตัวนี้ธาตุดินมันต้านทานดินด้วย
えい。
ทำไมกิ้งก่าร้องเหมือนกบ
Action complete. Mythology Cube.
โอเค อันนี้เราไม่ต้องออก skill แล้ว
Restore action.
ตีธรรมดาไปโลด
どれにしようか。
Battle action.
อือหือตีแรงอยู่นะนี่
や
แต่ก็เรียบร้อยนะครับ กิ้งก่า
僕たちの勝利です。
จัดการได้แล้ว ได้รับอะไรมาบ้าง หางกิ้งก่า <laughs> แล้วไอ้ตรงนี้คืออะไรฮะ
いいものみたいね。
โอ้ มีไอเทมดอกแบบนี้ด้วยเหรอ เจ๋งไปเลย โอ้ เกมมันมีอะไรเยอะเลยนะ ไป กลับเข้าเมือง <laughs> สุดท้ายก็ไปไม่รอดนะ
よ、修復者さん。
กลับมาตายที่เมืองเหมือนเดิมนะครับ
修復者さん。
แหมแล้วเราชอบไปเดินแบบตามที่มันติดๆด้วยนะ <laughs> โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เรามาลองรีวิวไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ กับเกม KAMiBAKO Mythology of Cube นะครับ เออ ลองรอบสองแล้ว ถือว่าเกมมีมิติการเล่น แล้วก็ดูแล้วน่าจะเป็นเกมที่เล่นได้ยาวพอสมควรเลยแหละนะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ก็จบไปเท่านี้ละกัน หากใครที่ชอบนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ